บรรยากาศกินข้าวืันนี้พี่น้องพี่น้องทางอันทางฟังไทยเนาะข้างฟังไทยเพมันมันมายามเพมันมาไปเที่ยวละไปเที่ยวอันตาดเนื้อพี่น้องทางอันนางรองเนาะนางรองรองกีจังหวัดบุรีรัมย์มีเหลือดแปลงมีอบละอบเป็ดแม้ มหฮงเลือดแป้งโอเปตเดืก็อันาบเดือดผิของลาบซุปนักเดือดบรรยากาศพิาวกินนไม่เสียเมอนกันเด้อจะแสีเด้อพี่น้อนเด้อเสแยเมกันเด้อบรรยากาศพิถนเอาามาให้ได้ปิด ถาอ่างเด็กหน่อยคือบัวมากแม่ดิหุยมาดิงยงเด้อ มเด็ดราู้านางนาพี่น้องเพิ่นมาแต่แฟน่ะไอันนี้นางโด่งเนาะนางดองเหมือนจังหวัดบุรีดนนางดนองีนางดนอนกีเป็นยมยามไปสิเปอันสิเปอันเจีวนำาต๊กดาดนอมาเทียวเมืองดาวกินเียบเราเ็ดบ็อ thế em xem nữa, nè, nhenzi, nhenzi, anh bảo, anh để làm này, anh bảo khe nước, cái máy gì à? nước bơ đấy à? nước bơ, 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 ชิว่ยางบ่ดรอะไรนี่ไงบ่ไงเมื่อคำไม่เอยางเยอะแต่เกิใหม่โบม่คัเกตใหม่เดี๋ยวโบันนี้จะไปซูงยิงโบโบรกนารับตุ๊ปตาทางโนเลยจ้ะโอ้ยจะทีขอไปโดนนายมาถ้าหน้าคิปสองหันแล้วเราจะไปซูงห่ ผีเรก็ทางนแล้ววะเขาแย่ทาง่ด้านทองอ่ะเดียกับศีกีซื้อไปเลยมาัทางมันยากเลท้ายสิบ่างทาเขาก็เกดีเลยิทางเกดบ่างวันนั้ี่หคนนองหอ่กเาพานน่อยู่างกัทาี่บอดูงนี้เลยเมงยาง้อมย่างเดอโย่างดอมท่าอะไรมันทางมีอ่อาเด้กพี่น้องเด้ออบคพี่น้งวสุวนเด้อ่าางกำลางใจเด้ 是哪嘞？Okay,